ขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านนะครับที่ อุตส่าห์สละเวลามาในวันนี้ นี่เป็นครั้งแรกนะฮะที่ ภาพยนตร์เรื่อง 1410 ซึ่งหลายคนก็คงได้ยินมา ต่างๆนานาว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงอะไรยังไงวันนี้น่าจะเป็นวันที่เราสรุปอย่างเป็นทางการว่าแนวทางของ 1410 เป็นยังไงเรื่องมันเป็นยังไงอะไรยังไง ซึ่งผมว่าการแถลงข่าวนี้น่าจะเป็นเรื่องของความ สื่อน่าจะมีคำถาม อยู่แล้วว่าอยากรู้เรื่องอะไรผมว่า อย่างนั้นดีกว่าฮะมันเล่าไม่เป็น
หนังเรื่องนี้มันจะเป็นการเล่าเรื่องยังไงบ้างคะพี่สื่อถึงเรื่องอะไรคะเล่าถึงเรื่องอะไรคะ
โอเค คือ จุดเริ่มต้นของหนังเรื่องนี้มันมาจากทวิตเตอร์ของน้องคนหนึ่งชื่อการ ในทวิตเตอร์นะฮะเขาอยากหาโปรเจกต์มาช่วย ระดมทุนช่วยนักแสดงที่อยู่ฝั่งประชาธิปไตยแล้วเหมือนโดนกีดโดนบีบออกจาก ในวงการหรืออะไรเงี้ย เขาก็ไปเขาไป แล้วเขาเลือกนักแสดงอยู่4คนก็คือ มีแอมมี่ มีทราย มีใครอีกนะ4คนอ่ะ อ๋อมาริยาแล้วก็กร เพชรกรุณ4คนน้องเขาเลือกนักแสดงมา4คนแล้วเขาขอให้ ยุทธเลิศเป็นคนกำกับ คือโปรเจกต์เนี้ย ที่เราไม่ได้ออกมาแถลงมาอะไรเพราะว่าหนึ่งคือ ไอเดียของการเอานักแสดงกลุ่มนี้มาตั้งต้นเนี่ยมันไม่ใช่ของพี่ ไอเดียนี้มาจากน้องคนหนึ่งใน Twitter เท่านั้นแล้วพี่เนี่ยก็อาสาที่จะเป็นอ๋ออยากได้กูกำกับเหรอได้เดี๋ยวพี่ก็ลองทวิตดูว่าเอ้ยใครสนใจมั่งถ้าทวิตถึงหมื่นรีทวิตถึงหมื่นเดี๋ยวจะมาสานต่อ เราก็จะมาพอมันรีทวิตถึงหมื่นเนี่ยเราก็มาสานต่อในเรื่องเริ่มติดต่อเริ่มวาง ใคร ลองติดต่อจริงได้ไหมตอนที่เขาเลสมาเนี่ยยังไม่ติดต่อแอมมี่เลยเพราะว่ามันไม่ใช่ไอเดียของพี่แอมมี่ยังไม่รู้เรื่องเลยมาริยาก็ไม่รู้เรื่องว่าเอ้ยทำไมมีการออกเงิน ทำไมมีการเก็บเงินแล้วโดยที่ไม่มีพล็อตไม่มีอะไรเลย ในทวิตที่มีคนปัญหาคือมีคนเอาภาพเนี้ย ออกไปโพสต์ต่อในเฟซในอะไรเพราะว่าพี่จะไม่โพสต์อย่างอื่นนอกจากอยู่ในทวิต พอไปโพสต์ต่อไปทำอะไรต่อแล้วเนี่ยมันก็เลยเกิดมีชื่อพี่ กลายเป็นเหมือนว่าเป็นคนมีเลขบัญชีบริษัทมีอะไรนี้ก็กลายเป็นแบบว่ามาริยาบอกว่ายังไม่มีใครติดต่อ ก็เราก็ไม่ได้ติดต่อใครจริงๆเพราะเรายังไม่ได้ส่งสู่ public เราอยู่ข้างในนั้น แอมมี่เจอแอมมี่แอมมี่ก็ พี่เรื่องเกิดยังไงขึ้นเพราะก็แอมมี่ก็ยังไม่รู้เพราะว่าเราก็ไม่ได้ติดต่อแอมมี่เหมือนกัน เรื่องก็เริ่มเกิดคนก็เลยรู้เรื่องจาก อย่างเงี้ยมันก็เกิดเรื่องขึ้นเลยนะมีว่าเอ้ย มีคนกล่าวหาถึงขนาดว่า หลอกลวงประชาชนหรือเปล่าบอกเขาหรือยังบอกเขาหรือยังอะไรเงี้ยแต่เราก็ไม่ได้แก้ข่าวเพราะว่าหนึ่งคือโปรเจกต์การเอานักแสดงกลุ่มนี้มาเล่นเนี่ยมันไม่ใช่ไอเดียของเรา เราก็ไปเริ่มหาจริงๆจากการก็เริ่มไปคุยเพิ่งเริ่มมาคุยกับแอมมี่คุยอะไรน้องมาทีหลัง เรื่องมันก็เลยแต่ก็ยังไม่ได้เขาเรียกอะไรนะออกแถลงข่าวจริงๆจังๆเพราะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเรื่องก็ยังไม่รู้อย่างนั้นเราเป็นการเขาเรียกว่าโยนหินถามทางว่า นี่มันไม่ใช่การทำหนัง แต่เรากำลังจะต่อสู้กับ อำนาจอีกอำนาจหนึ่งโดยใช้ภาพยนตร์ คือจะช่วยให้กลุ่มคนที่มีความคิดแบบประชาธิปไตยเนี่ยมารวมอยู่มาใช้สื่อบางอย่างที่ในใช้ศิลปะของสื่อภาพยนตร์เนี่ยขยายมันออกไปได้ไกลและทรงพลัง อีกแบบหนึ่งพี่เชื่อว่าในเรื่องของภาพยนตร์เนี่ยมันจะช่วยให้การขับเคลื่อนความคิดขับเคลื่อนอะไร เปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเนี่ย ในฐานะพี่เป็นคนทำหนังพี่เชื่อว่าภาพยนตร์มันทรงพลังของมัน และอีกอันนึงคือมันไม่ได้ใช้ความรุนแรงไม่ได้ใช้คนมากมายไม่ได้ใช้อะไรแบบนี้ มันก็เลยเป็นแบบนี้
แล้วกังวลไหมคะเกี่ยวกับการทำ
ไม่กังวลเพราะว่าหนึ่งตอนนี้คือสิ่งที่เราต้องการคือเงินในการทำหนังแน่นอน เราถึงพุ่งไปที่เงินก่อน แต่เงินที่เราต้องการเท่าไหร่รู้ไหม100 บาท100 เดียว
คนละร้อย
พี่ต้องการเงินแค่100 เดียวจากคน ล้านคน ที่ไม่กังวลว่าพี่ถามว่าโดยศักยภาพของพี่เดินไปขอเงินคน100 บาทเนี่ยเฮ้ยผมจะทำหนัง100 ล้านให้คุณพี่เชื่อว่าเขาให้ โดยไม่ต้องบอกเรื่องโดยไม่ต้องบอกอะไรเลยเขาให้ แต่เขาจะสงสัยว่ามันทำได้จริงเดี๋ยว100 ล้านไอ้ตรงนั้นน่ะไม่ใช่เรื่องโอนแต่เป็นสิ่งที่ต้องใช้เวลา การพูดแบบนี้ล้านครั้งมัน take time แต่เรามองว่า การกังวลมันเป็นข้ออ้างที่จะทำให้เราไม่ได้ทำอะไรสักที เราไม่รู้หรอกว่ามันจะชนะไม่ชนะภาพยนตร์เนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงอะไรได้ไหม แต่มันก็ดีกว่าการพูดอะไรคือกูด่ารัฐบาลจนหมดคำจะด่าแล้ว เปลี่ยนมาทำอย่างอื่นมั่งไหมมันอาจจะเปลี่ยนแปลงอะไรก็ได้ภาพยนตร์เป็นสิ่งหนึ่งที่เราเลือกที่จะเลิกทำในสิ่งเดิมๆทวิตด่าให้คุยก็แล้วด่าแม่งอะไรก็แล้วหรือเปลี่ยนมาทำเป็นแบบ ลองใช้สื่อที่มันสามารถเข้าถึงและสร้างความเข้าใจ แบบ2 ชั่วโมง ได้ไหมเพราะว่าพี่มองว่าสื่อภาพยนตร์เนี่ยมันน่าจะทำให้ความเข้าใจ อะไรหลายอย่างดีแล้วความตั้งใจในหนังของพี่เนี่ย ไม่ได้ตั้งใจเพื่อจะทำหนังมาเพื่อ จะโค่นล้มเผด็จการจะเปลี่ยนแปลงอะไรแบบเปล่า สิ่งหนึ่งที่บ้านเมืองเราต้องการน่ะ คือความเข้าใจ ในกันและกันคือทั้งฝั่งนู้นและฝั่งเราความเห็นอกเห็นใจกันตรงเนี้ยความเคลียร์กันตรงเนี้ยเพราะสุดท้าย ถ้าเราฆ่ากันชิบหายแต่เราก็ต้องอยู่ด้วยกันอยู่ดี ถึงเราไม่ได้อยู่ด้วยกันญาติพี่น้องเราต้องโคกันอยู่ดี มันอาจจะเป็นตัวเลือกหนึ่งซึ่ง เพราะวันนี้เราพูดไปเลยว่า แต่ละฝั่ง ไม่ว่าฝั่งรัฐฝั่งต่อต้านรัฐมองไม่เห็นอนาคตของตัวเอง ไม่รู้แม่งจะจบยังไง หนัง พี่หนังพูดถึงเรื่องอนาคตคือหนังขีดอนาคตที่มันควรจะจบอย่างนี้อยากให้เห็นอย่างนี้นั่นเป็นนั่นมันอาจจะมันอาจจะลีดอะไรได้บ้าง อย่างนั้นมากกว่า
แสดงว่าเรายืนยันว่าที่จะทำต่อใช่ไหมคะ
วันนี้การแถลงข่าววันนี้คือการยืนยันว่าจะเดินต่อแบบอย่างเป็นทางการ แล้วเราจะเดินต่อด้วยการหนึ่ง หาคนล้านคนไม่ได้หาเงินร้อยล้าน การที่ผมหาคนได้ล้านคนมันอาจจะได้ 4,000 ล้านก็ได้ใครจะไปรู้แต่ตัวเลขไม่เป็นประเด็นผมต้องการคนล้านคนที่ต้องการเปลี่ยนแปลงประเทศนี้ด้วยสันติภาพให้กลับมาสู่ในสิ่งที่แบบว่าที่เราเรียกว่าเมืองไทยเมืองพุทธสยามเมืองยิ้มอ่ะ เราพี่ต้องการคนล้านคนให้มันทำแบบนั้นให้ได้ เราเสียเวลากับการทะเลาะกันเราเสียเวลาการขัดแย้งด่าทอกันทิ่มแทงกันแบบนี้มันมานานแล้วมากแล้ว
แล้วเห็นว่านักแสดงโดนข้อหาเรา ทำยังไงต่อ
หนึ่ง
<laughs> หมายถึงอะไรนะนักแสดงอะ
<laughs> คือนักแสดง
แต่ คือเขาก็ถามว่า <laughs> ผมมาจะอยู่ถ่ายให้พี่ได้ไหม
อันนี้คือ นี่คือข้อกังวลใจ หนึ่งนักแสดงที่เราทาบทาม โดน112ไปเกือบหมดเหลืออยู่คนเดียวอยู่นี้ที่มานั่งตรงนี้ถามว่ากังวลเราจนไม่แน่ใจว่าการทำหนังเรื่องนี้มันจะเป็น พิษหรือเป็นภัยต่อความมั่นคงหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่า เราถึงต้องรีบทำให้หนังพยายามทำหนังให้สำเร็จเพื่อให้เขาได้ดูแล้วเขาจะได้รู้ว่าเฮ้ย มันไม่ได้เป็นแบบนั้น
ก็ <coughs> นิดนึงครับเพื่อความเข้าใจง่ายมากขึ้นคือ อย่างที่บอกตั้งแต่มันมีเหตุการณ์การ โปรเจกต์เรียกว่าเป็นคล้ายๆว่ามีส่วนที่เราหยิบ ข้อได้เปรียบตรงนั้นในสิ่งที่ผมเห็นคือการทวงคืนทางวัฒนธรรมการต่อสู้ทางวัฒนธรรมที่ รูปแบบของผู้ชุมนุมเองยังค่อนข้างที่จะขาดความแข็งแรงณตรงนี้ การขับเคลื่อนด้วยศิลปะวัฒนธรรมมี อิทธิพลแล้วก็ ทรงพลังมากผมเลยไม่อยากจะทิ้งไอเดียอะไรก็ตามที่ มีส่วนประกอบของเรียกว่าเป็น ทฤษฎีก้อนหินก้อนเดียวเปลี่ยนโลก แล้วก็การที่ ผมไม่มีคำถามใดๆเลยกับผู้กำกับคนนี้ว่าเขาจะ ทำอะไรหรือพล็อตเรื่องมันจะเป็นยังไงมันเหมือนกับ มันเป็นในมุมของพี่ชายกับน้องชายมากกว่า ผมไปตอบแทนทุกคนไม่ได้ว่าพล็อตเรื่องมันจะเป็นยังไงมันจะดำเนินต่อไปยังไงผมคิดว่าตัวกำหนดหนังเรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องของอนาคตประเทศนี้ก็เป็นได้แต่มันเหมือนกับ ถามว่า100บาทของคุณมันเหมือนกับอะไรผมเคย มางาน Exhibition ที่เนี่ยฮะ มีศิลปินคนหนึ่งเขา ว่าเขาโชว์เฟรมเปล่า แล้วเขาแค่เซ็นชื่อลงไป ผมคิดว่าอันนี้คือคอนเซปต์ที่น่าจะใกล้เคียงกับ คอนเซปต์ที่พี่ต้อมต้องการแล้วก็ในเมื่อมันยังอยู่ในพื้นฐานของเจตนาที่ดีที่ ใครจะไปรู้ว่าหนังเรื่องนี้อาจจะเป็นตัวเปลี่ยนอนาคตประเทศก็ได้ผมก็ยินดีที่จะ ลงทุนด้วยการเอาตัวเองออกมาการันตีหรือว่าจะเป็น ในแง่ของ ผมคือคนซื้อเฟรมนั้นคนหนึ่งเหมือนกันที่มีศิลปินที่เซ็นบนรูปนั้นเป็น ยุทธเลิศศิปภาคครับผม
แล้วแอมมี่กลัวไหมคะว่าเราจะโดนเหมือนคนอื่นนะคะ
อ๋อตอนนี้เขาก็ขอผมเป็นขยับจากพรบต่างๆเขาก็ขอเป็น116นะฮะทุกเคส คือผมก็ไม่แน่ใจว่า
คือขอเขาเรียกขอยัดข้อหานี้ได้ไหม
ขอเพิ่มคือถ้าสังเกตช่วงนี้ก็ตามประเด็นละเนาะว่าพอมันเป็นช่วงโควิดก็ พูดกันตรงๆแล้วกันว่าฝั่งนู้นเขาก็ลองยาด้วยการจับคนรอบตัวเรา ในคดี ลองกับคนที่ไม่ได้อยู่ในสปอตไลท์ดูว่าเราจะมี reaction ยังไงปกป้องน้องยังไงถ้าถามว่ากลัวไหมผมถามกลับไปอย่างนี้ดีกว่าว่ากฎหมายทุกวันนี้ยังเป็นกฎหมายและยังศักดิ์สิทธิ์อยู่หรือเปล่า สำหรับ ทุกคนเลยนะที่เข้าใจกันอยู่แล้วว่า บ่อนเดินไปชี้ก็ได้ ว่าอยู่ที่ไหน เรารู้หมดอาบอบนวดคืออะไรทำไมถึงไม่ขึ้นมาบนดิน ทำไมเราถึงไม่ได้ภาษีจากตรงส่วนนี้ในสิ่งที่พวกผมกำลังต่อสู้อยู่มันเพื่อรัฐสวัสดิการ มันเพื่อ อนาคตของประเทศ ในสิ่งใดที่มันเกิดขึ้นนะตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นการขับเคลื่อนด้วยศิลปะ ดนตรี หรือว่าจะเป็นสื่อแขนงอื่นๆผมยินดีจะสนับสนุนทุกคนอย่างเต็มที่ถ้าผมเห็นว่า มันจะไม่ขัดต่อภาพของรูปขบวนใหญ่ และมีผลที่ดีมากกว่าผลเสีย ครับผม
คือความตั้งใจของแอมมี่เนี่ยเป็นตัวหลักเลยนะที่ทำให้พี่เดินต่อเพราะเป็นจริงๆอ่ะพี่เป็นคนขี้รำคาญ ปกติคุยกับนายทุนเนี่ยพี่ไม่จำเป็นต้องบางคนบอกต้องส่งพล็อตไม่เคย คุยกับเสียเจียงพี่คุยกันชื่อเรื่องเอาเงินมาไป จะไม่มีนายทุนคนไหนมายุ่งยากแต่วันคือการครั้งที่พี่ ต้องการคุยกับนายทุนเป็นล้านคิดดูดิว่าพี่ต้องเจออะไรแต่ว่าพี่รู้สึกว่ามันคุ้ม แล้วคนที่เข้าใจเนี่ยคือเป็นแอมมี่เพราะว่าคนแอมมี่เป็นคนเดียวที่ไม่ถาม แล้วแต่พี่เอายังไงตรงนั้นต่างหากคือสิ่งที่ประเทศนี้จะเดินได้โปรเจกต์ทุกอย่างจะเดินได้คือความเชื่อใจซึ่งกันและกัน เอาเป้าหมายเป็นตัวตั้งว่าเฮ้ยถ้าเราตั้งใจดีอ่ะเราต้องเดินไปให้ถึงนะถึงมันจะไม่ถึงมันต้องได้อะไรสักอย่างในความตั้งใจแรกก่อน ซึ่งพี่ว่าโปรเจกต์เนี้ย วันนี้ก็เชิญพี่เจี๊ยบมาเชิญคุณหมอทศพรมาเชิญท่านทูตนอกแถวมาคือเชิญมาวันนี้เพราะว่าวันนี้ผมจะแถลงข่าวแล้วผมว่าอยากเชิญท่านมาร่วมงานทั้ง3ท่านร่วมงาน ไม่บอกอะไรมาก ผมจะทำแบบนี้อย่างที่พี่พูดไปเนี่ยตอนนี้ท่านทูตนอกแถวเนี่ยนอกจากได้ร่วมเล่นแล้ว ยังอาสาดูแลฝ่ายต่างประเทศให้ด้วย คือ ไม่มีการพูดเรื่องเงินแล้วครับ วันนี้เรากำลังพูดเรื่องใจอย่างเดียว สิ่งที่เราจะข้ามวิกฤตตรงนี้ได้ไม่ใช่เรื่องเงิน ถ้าใครไปยึดติดตรงล็อกกับเงินนะคุณมีปัญหาแน่นอนทุกวงการ หนังเรื่องนี้เช่นเดียวกันคำว่า100 ล้านเนี่ยพอผมพูดคำว่า100 ล้านทุกคนแม่งมึงจะเอาเงิน100 ล้านมาแต่เดี๋ยวกูยังไม่มีเงินสักล้านเลย บ้าไปแล้ว อันนั้นวันนี้เราจะไม่พูดถึงเงิน100 ล้านแต่ผมพูดกันถึงคนนี่ไงคนจำนวนคนล้านคนคิดดูแล้วกันถ้าเกิดผมมีคนแบบแอมมี่ล้านคนโลกเปลี่ยน แค่แสนก็ขี้ลาดแล้วถ้ามีคนคิดแบบนี้นึกออกไหมนั่นคือสิ่งที่เราจะ
<laughs> เอ้าแบบผมล้านคนเลยเหรอ
ไอ้
จะอยู่กันยากเลยนะ
มันเป็นความฝันที่ทำให้เวอร์ไปก่อนแต่ถ้ามันไม่ถึงเราก็อย่างที่ผมพี่บอกแค่คนแบบนี้หมื่นคนมันก็เข้าใจป่ะมัน
เออเออเออ
คือตอนนี้อยู่ในช่วงของโปรเจกต์ใช่ไหมคะการเขียนบทอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
คืออย่างนี้ฮะใช่ดูสถานการณ์นะเพราะเรื่องเรา relate on ตอนนี้เรื่อง เมื่อยืนยันชัดเจน confirm ว่าแอมมี่เป็นตัวหลักแล้วเนี่ยมันจะ based on ชีวิตจริงของแอมมี่พอแอมมี่เราก็ไม่รู้ว่าแอมมี่มันจะโดนยิงเมื่อไหร่โดนเข้าคุกเมื่อไหร่เราก็ไม่รู้บทจะขึ้นอยู่ณเวลานั้นนึกออกไหมไปเอามันมาเล่นพออยู่ดีแม่งโดนจับ112แม่งหนีต่างประเทศอ้าวแล้วกูไปไงต่อวันนี้เราเลยยังจะไม่พูดเรื่องนั้น
เรียกว่าเปลี่ยนบทตามสถานการณ์
ถูกเพราะนั้นเราจะพูดเรื่องการหาทุนก่อน เราจะไปเขียนบทโดยไม่มีนายทุนไม่ได้ตอนนี้กำลังหานายทุนก่อนนั่นขั้นตอนแต่ plan ว่าจะเปิดกล้องถ้าเราได้นายทุนสักหมื่นคนหรือแสนคน เราอาจจะเปิดกล้องได้ภายใน14ตุลาปลายปีนี้
คือจะเอาสถานการณ์จริงเข้ามาอยู่ในหนังเรื่องนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับคือ based on true story ของคนคนนี้เพราะว่าในหนังเขาจะเล่นเป็นเขานั่นแหละ
อืม
หนังมีอดีตปัจจุบันอนาคตอดีตกับปัจจุบันจะเป็นเรื่องจริง อนาคตจะเป็นเรื่องที่พี่แต่งขึ้นมาเรื่องที่ ผมอยากเห็นว่าประเทศนี้จะเป็นยังไง
อยากให้เป็นใช่ไหม
ใช่
อืม
นี่คือเรื่องที่อยากจะเห็นประเทศควรจะเป็นอย่างนี้แน่นอนมันเกี่ยวข้องกับทุกสถาบันพูดเลย
อืม
แล้วคาดหวังอะไรกับหนังเรื่องนี้บ้าง
อยากให้คนไทยมัน ไม่เป็นแบบนี้ อยากเปลี่ยนทุกอย่างให้มันกลับไปเป็นปกติ ปกติก่อนที่จะมีเผด็จการในประเทศนี้รู้ประเทศเราอยู่ตกภายใต้การเผด็จการมากี่ปีอะ ก่อนกูเกิดอะ ไม่นั่นเป็นสิ่งที่มันไม่ใช่สิ่งที่ควรจะเกิดขึ้นในประเทศแต่เพราะมันไม่เคย นึกออกไหมมันไม่ใช่มันมีมาตลอดตั้งแต่100 ปี ไอ้สิ่งนี้ที่เราอยู่ภายใต้การปกครองแบบนี้มันมี
คือพูดว่ามันเป็นกึ่งกึ่ง doc
นิด
ด้วยแล้วก็อย่างที่บอกว่าพล็อตมันไม่สามารถวางได้เพราะว่าอย่าง มีการ ลองทำ research ดูเนาะซึ่งพี่ต้อมก็ตามผมกับไผ่เป็นหลักขนาดแค่ตารางเราเนี่ย ยังไม่ได้ขึ้นอยู่กับเราเลยขึ้นอยู่กับว่าวันนี้ใครจะโดนจับเข้าไปอีก วันนี้เราต้องไปประกันตัวใครวันนี้เราต้องแบ่งทีมไปช่วยใครบ้างในแต่ละภาคเพราะเขาก็ก่อกวนเราไม่หยุด พูดง่ายๆว่าแค่ สวัสดิภาพของความปลอดภัยเรายังไม่รู้เลยว่าวันนี้เราจะเข้าออกด้วยซอยไหนอะไรยังไงเพราะฉะนั้นการแบบบอกแผนล่วงหน้าก็เป็นไปได้ยากแล้วก็อย่างที่พี่ต้อมมาตามเก็บพอเอาเข้าจริงๆมันจะมีตารางที่มันแทรกเข้ามาตลอดอยู่แล้ว ซึ่งถ้ามันพูดว่าเป็นการ ปรับเพื่อให้เข้ากับเหตุการณ์จริงตลอดก็พูดง่ายๆว่าโอเควันนั้นอาจจะยังเป็น1410อยู่เลยแต่ว่าโดนจับไปแล้ววันที่13 ก็ยังไม่ได้มางานเลย โดนไปก่อน
ใช่ใช่
ก็ ไหนจะเป็นเรื่องของแค่ตัวเลขวันนี้ที่เรามาโฟกัสกันอาจจะเป็นตัวเลข112แล้วก็ได้เหตุการณ์มันมีอะไรที่ มันขับเคลื่อนไป ด้วยตัวมันเองด้วยความเร็วสูง
ใช่ใช่เราไม่ได้ล็อกหรอกเราแค่คิดโครงการเนี้ยเราต้องการนายทุนที่แบบเนี้ยอยากทำงานแบบเนี้ยซึ่งชื่อหนังบางทีมันอาจจะเปลี่ยนแปลงก็ได้ณถึงตอนนั้นซึ่งมันไม่ใช่ใจความสำคัญอะไรเพราะว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือ คนล้านคน คนล้านคนเนี้ยที่พี่ต้องเจอพี่ต้องรู้จัก ไม่ใช่คนที่ทวิตเจอกันแล้วให้เงินร้อยแล้วหายไม่กูอยากรู้จักมึง กูต้องรู้จักบัตรประชาชนของมึงกูรู้นั่นคือต่างหากเราถึงจะเปลี่ยนแปลงประเทศนี้ได้
คือยังไงคะพี่ต้อมคือคนที่จะเข้ามาร่วมโครงการนี้
นายทุนเนี่ยร่วมทุนกันเนี่ยไม่ใช่คุณถ้าคุณมองว่าเงินร้อยคุณไม่มีค่าเฮ้ยกูไม่ต้องเอาแบบไม่
ค่ะ
พี่ไม่ได้สนใจเงินร้อยพี่สนใจ ID ของคุณน่ะว่านะ หนังเรื่องนี้เงินเพราะนั้นทำไมถึงใช้เงินร้อยเพราะว่าไม่ต้องการให้เงินเป็นใหญ่กว่าความเป็นคนไง พี่กำลังมองว่าเสียงสิทธิ์การมีชื่อของคุณเนี่ยนั่นคือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโปรเจกต์นี้
คือจะเอาชื่อของคนที่นั่นคือเข้าไป
พี่ต้องรู้จักเพราะงั้น ใครจ่าย100เนี่ยจะมีชื่อเลยชื่อจริงเลยเป็นเจ้าของโปสเตอร์นี่จะเป็นครั้งแรกเฮ้ยมึงเขาอาจจะไม่ว่าเฮ้ยมึงจ่าย100มันมีชื่อคนเดียวเลยบนโปสเตอร์ใช่กูทำให้ได้ เพราะอะไรคุณมีค่า คุณมีค่า ซึ่งคุณเนี่ยเราถามว่ามันจะมีค่าตรงไหน100เดียวเฮ้ย ที่พี่บอกคือคุณลง100ผมจะทำโปรเจกต์100 ล้านให้คุณคุณจะเป็นเจ้าของหนัง100 ล้านแค่คุณลง100 บาท ซึ่งพี่จะทำจริงแต่ถามว่ามันเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ถ้าพี่รวบรวมคนได้ล้านคนน่ะใช่ไหมล่ะ อาจจะเป็นแล้วแต่พี่จะ take time หน่อยแค่นั้นเองแต่ เรื่องเวลาเนี่ยมันอาจจะไม่ ถ้าพูดถึงเรื่องเงินใครจะไปรู้วันนี้พูดวันนี้มีคนโทรมา เฮ้ยผมให้คุณ100 ล้านเอาไปเลยไม่ต้องเสียเวลามันก็เกิดขึ้นได้มันผมก็ไม่นั่งคิดเอ้นั่นมันคือสิ่งที่ผมต้องการหรือเปล่า เพราะผมต้องการเพราะว่าเงิน100 ล้านจากคนคนเดียวเปลี่ยนที่อะไรไม่ได้
เราต้องการคนล้านคน
ใช่
ที่มีความคิด
คนมีเงินพันล้านก็เปลี่ยนที่อะไรไม่ได้ถ้ามันมีคนเดียวในประเทศนี้ นั่นคือประชาธิปไตยไงครับ
แปลว่าหากมีนายทุนเข้ามาให้เงินสักก้อนหนึ่งเลยแบบเป็น100 ล้านอย่างเงี้ยแปลว่าพี่ต้อมเองก็ไม่รับ
เอาดิ แต่ไม่ได้เลิกว่าแต่มันมีคนเดียวไงแต่พี่ต้องการล้านคน ไม่ได้ขาดเอามาเลย ยินดีแล้วหนังก็จะกลายเป็นทุนสร้างพันล้านเนี่ยก็จะไปรู้
มากกว่า100 ล้านก็เอา
เอาดิ โอ้โหทำอะไรได้สะดวกเลยพวกเธอจะมีกาแฟกินการแถลงข่าวแถลงข่าวทุกวันน่ะกูแถลงทุกวัน
ทีนี้เรื่องของการวางแผนขายนะคะ ฉายในแพลตฟอร์มไหนรูปแบบยังไงพี่ต้อม
คือ โดยถ้าหนังตั้งใจมาจะมาปะทะกับหนัง300ล้านของรัฐบาลเนี่ยเข้าใจปะเขามีทุนของเขาเนี่ย300ล้านเนี่ยเขาบอกเขาจะเจียดมาทำหนังรักชาติ30ล้านเนี่ยเฮ้ย แพลตฟอร์มของเราคือ กูจะชน ใช่ไหมด้วยทุนเฮ้ยพี่บอกว่า100เดียวเดี๋ยวทำสู้กับไอ้หนัง300ล้านพวกนี้แต่แพลตฟอร์มไหน รัฐบาลเขาไม่ให้หนังมึงเข้าโรงอยู่แล้วครับ แต่วันนี้พี่ทำหนังไม่ได้เอาหนังเข้าโรงครับพี่รู้ว่าโรงแม่งก็ไม่รอดแล้วในสภาวะโควิดแบบนี้พี่ทำหนังเข้าแพลตฟอร์มที่แม่งสามารถดูได้ทั้งโลกครับสมมุติพี่คุยกับ Netflix จะเอาเฮ้ย Netflix กูให้ฟรีไอ้สัตว์ กูต้องการขยายหนังพวกนี้กูต้องการแพร่ภาพให้ทั้งโลกรู้ว่าเกิดที่อะไรขึ้นในประเทศไทย และมันจะจบยังไง นั่นต่างหากคือสิ่งที่พี่ต้องการ
ได้ดิวไว้ที่ไหนบ้างยัง
ฮะ
ได้ดิวไว้ที่ไหนบ้าง
ไม่ต้องดิว เวลาพี่หาคนได้ล้านคนนั้นแสดงโปรเจกต์มันเกิน100 ล้านแน่นอนวันหนึ่งพี่ประกาศเฮ้ยผมมีโปรเจกต์100 ล้านผมให้ฟรีทุกประเทศ พี่ให้ฟรีครับ ไม่หาเงินจากการนี้ครับ เงิน100 บาท ทำไมจะเอากำไรอะไรอ่ะ ไม่ให้ดูฟรีให้ดูให้โลกรู้ไปเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นในประเทศแต่ทำให้ถึง14 ตุลาเพราะว่า เรื่องเหตุการณ์ใน14 ตุลาในประเทศนี้เราจะถูกปิดปาก112คือการปิดปาก
กับทางแพลตฟอร์มอาจจะไม่ได้มีการดีลอย่างเป็นทางการแต่ว่าจะมี
ไม่ fix
เหมือนหนังของพี่ต้อมที่เคยทำไว้อยู่แล้วที่ก็ hint ไปว่าบอกใบ้ไปว่าจะเป็นแพลตฟอร์มที่พี่ต้อมเคยร่วมงานอยู่แล้วในการที่จะขายหนังให้หรือว่าอะไร
คืออย่างนี้เวลาหนังเสร็จนะ เอ้ย ฉายหน่อยวันนี้เคยดูหนังที่สนามหลวงมี100 จอป่ะ วันนี้ไม่ได้ฉายใครฉายให้ดูฟรี100 จอ ชิบหายเลยคราวนั้นนึกออกไหมนึกถึงบรรยากาศสิเอาไม่ต้องให้ใครดูนะให้แค่นายทุน นายทุนแค่แสนคนไปรวมดูหนังของตัวเองก็เดือดร้อนกันไปหมดนั่นต่างหากสิ่งที่พี่หมายถึงว่ามันเปลี่ยนอะไร การฉายหนังเรื่องนี้ไม่ต้องห่วงเลยเพราะว่า ถ้ามันมีคนล้านคนลงเงินคนละ100เนี่ย เขาไม่แคร์คนดูแล้ว เขาไม่แคร์ละเพราะรู้ไหมว่าหนังที่ทำเงิน100 ล้านน่ะส่วนใหญ่ เกิดจากการดูหนังล้านคน นั่นน่ะแต่เรื่องเงินไม่ใช่ประเด็น ประเด็นวันนี้เรากำลังพูดถึงการเผยแพร่ความคิดการจะเปลี่ยนประเทศนี้ด้วยภาพยนตร์คือพี่เชื่อว่า เป็นสันติวิธีที่สุดนั่นคือการเปลี่ยนใจใครสักคนที่ดูหนังเรื่องนี้แล้วบอกว่าไอ้เหี้ยเผด็จการแม่งไม่ใช่ว่ะ ระบบนี้แม่งไม่ใช่ว่ะ
แล้วเรากังวลไหมคะว่ารัฐบาลจะเข้ามาขัดขวางในการที่เราจะฉายหนังออกไปอะค่ะ
อ๋อเขาส่งมาทั้งหมดแล้ว I.O. ของรัฐบาลเนี่ยใช้เงิน I.O. เงินทำหนังเงินอะไรพวกเนี้ย I.O. มีเป็นหมื่นบัญชี ซิมปลอมทั้งหมดอยู่ในส่วนราชการเนี่ยมันโทรมาด่ากูทุกวันเนี่ยมันเป็นหมดทั้งทวิตด่าเต็มไปหมดถามว่ากังวลไหมเผอิญผ่านเรื่องพวกนี้มานานแล้ว แก่ละที่เหลือก็คงเป็นเรื่องของเด็กๆซึ่งแบบว่าเอ๊ะเจอเรื่องพวกนี้แล้วเป็นยังไงแต่ตัวพี่เนี่ย โดนด่าขุดโคตรมาด่าจนไม่รู้จะยังไงละไม่
เขาแสดงให้เห็นแล้วว่าเขาทำได้ทุกอย่าง
ใช่ แต่คือถามว่าเป็นกังวลวันนี้ที่ไม่เป็นกังวลเพราะว่านี่คือวิธีที่สันติและเซฟที่สุดสำหรับทุกคน
เหมือนครั้งก่อนที่มีเพลง เออประเทศกูมีออกมาเราก็โดนแบนไปเรากลัวหนังเราเป็นแบบนั้นไหมคะ
อ่ะปฏิรูปนี่ก็เพิ่งโดนแบนไป
คือ มันจะแบนได้ไงมันไปแบน Netflix ได้ไง ได้แบนในยูอะไรแบบนี้เข้าใจป่ะมันเจาะใช่ไหมแต่ว่า ก็ถ้ามึงอยากจะแบนมึงก็ทำไม่ช่างมันอ่ะกูขอทำหนังให้เสร็จเข้าใจไหมอ่ะมึงแบนประเทศนี้กูฉายรัสเซียก็ได้
แสดงว่าเราก็ต้องทำหลายภาษา
Google เดี๋ยวนี้มันแปลได้ถึงจะแปลบ้าๆบอๆก็ช่างแม่งเลยนึกออกไหมคือเฮ้ยมันณวันนี้โลกโซเชียลโลกอะไรเนี่ยเราต้องคือ เผด็จการทำได้อย่างเดียวคือทำทุกวิธีทางที่ไม่ให้มึงพูดไม่ให้มึงแสดงออก หนังเรื่องนี้ก็บอกว่ากูจะพูดกูจะแสดงออกกูจะเปลี่ยนกูจะทำให้ทุกคนรู้แค่นั้น
พี่ต้อมย้อนถามถึงตัวนักแสดงตอนนี้คือตายตัวยังหรือว่ามันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อย
ยังไม่ตายตัวเพราะแต่ละคนยังไม่ตาย แต่ว่าการเปลี่ยนแปลงมีเรื่อยๆอยู่แล้ว ตัวยืนมีเรื่อยๆพี่ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็คือตอนนี้พี่จะไม่ได้พูดถึงเรื่องว่าใครเป็นแสดงใครอะไร มันไกลเกินไปเพราะอะไรบทกูยังไม่มีเลย วันนี้เราพูดถึงคอนเซ็ปต์ก่อน ถ้าเกิดไปติดต่อนักแสดงคนนี้เขาบอกไอ้ขอ500,000ไอ้สัตว์กูจะติดต่อเขาได้ไง ก็จะว่ากูไม่มีเงินอ่ะวันนี้เรากำลังพูดถึงทุนก่อน
ๆหมดเงินเงิน
จะทำยังไงบ้างคะพี่ในการระดมทุนถ้าเกิดคนสนใจที่จะไป
เดี๋ยวเราจะ
ช่องทาง
ช่องทางจะมีออกแค่น่าจะช่องสองช่องพี่ไม่ออกช่องเยอะนึกออกไหมพี่จะใช้วิธีการไปต่างจังหวัดแล้วแบบเนี้ยคุยแบบเนี้ยขอเงินอย่างนี้อย่างนี้มากกว่า
อืม
ในระหว่างที่เขียนบทไปด้วยแต่การนั่นคืออะไรรู้ป่ะพี่ได้รู้จักพี่อยากรู้เหมือนกันว่าคนที่มีหัวใจประชาธิปไตยแล้วรักความถูกต้องเนี่ยพี่สามารถหาได้ล้านคนหรือเปล่า เพราะพี่ต้องการเขาจริงๆ ตอนนี้ที่รู้เลยแสนสองแสนมันอาจจะเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ แต่พี่เชื่อว่าล้านตัวเลขล้านหนึ่งเฮียแม่งน่าจะเปลี่ยนอะไรได้เว้ย
คือเป็นการเดินเข้าหานายทุน
ใช่ครับ เป็นการครั้งแรกที่ปกติพี่ไม่คุยกับนายทุน เอาชื่อเรื่องมาเอาเงินมากูไปแล้ว แต่วันนี้พี่ต้องการ ไอดีของนายทุนพี่ต้องการบัตรประชาชนของนายพี่ยังต้องการกูอยากรู้มึงอ่ะมึงเป็นใคร กูอยากคบคนแบบนี้กูอยากคบอยากรู้จัก
จะเดินเข้าหานายทุนหลักล้านคนด้วยตัวเอง
ใช่ ก็มันก็มีทั้งมาเดินแต่ในช่วงนี้เดินไปไหนมันมีอย่างนี้นะเดินนะพี่เอา100ตลอดแต่พี่ก็บอกเดี๋ยวมึงอย่าเพิ่งให้เงินกูมึงเอาบัตรประชาชนมา คือเราไม่อยากจะ คือ มึงต้องร่วมกับกูอ่ะ มึงต้องร่วมเปลี่ยนประเทศนี้มึงต้องแสดงตัวตนกับกูไม่ใช่แบบเอ้ยกูช่วยกูไม่ต้องการเงินบริจาคเหี้ย100กูอ่ะมันไร้สาระกูต้องการตัวมึง หนังเป็นตัวนั้นเป็นตัว ให้เห็นว่าเอ้ยมันมีค่านะเงินร้อยมึงเงิน100ของมึงมีค่านะจริงๆไม่ใช่ตัวมึงอ่ะมีค่ามากกว่านายทุนที่มี100 ล้าน ทั้งที่มึงให้กู
เป็นหนังร่วมอุดมการณ์ใช่ไหมคะ
100 คอนเซ็ปต์ ฮะ
เป็นหนังร่วมอุดมการณ์ใช่ไหมคะ
แน่นอน เผด็จการมันคงไม่ให้เงินกูหรอก
ก่อนหน้านี้ได้เปิดระดมทุนมาแล้วมีคนเข้ามาช่วยอยู่กี่คนแล้วอะคะ
ไม่อยากบอกตัวเลขแม่งเยอะมาก เยอะมากแต่ว่าจำนวนคนไม่เยอะ ไม่พอบอกตัวเลขไปเดี๋ยวคนแม่งอิจฉาเลยแม่งมาฟ้องกูแม่งเอาสรรพากรมาที่หาอะไรแม่งความจังไรของประเทศนี้แม่งมีหมดอ่ะ คือแม่งบางคนแม่งบอกเอ้ยมาแจงหน่อยไหมคะมาแจงเหี้ยอะไรกรมสรรพากรแม่งเขี้ยวอย่างกระหาอะไรมึงหลบไม่ได้หรอกภาษีอ่ะ มึงก็เก็บไปภาษีอ่ะมึงก็ไปเช็คบัญชีกู แล้วพอมีเรื่องเนี่ยแม่งเช็คบัญชีบริษัทกูเลยรู้มั้ยรู้กูรับเงินจากใครอ่ะ แค่นั้นเองก็ไม่เป็นไรก็ตามกฎหมาย ถ้าเงินเยอะไปก็หักภาษีเอาคุณเอาไปซื้อเรือดำน้ำได้เลยไม่เป็นปัญหา
อย่างที่มีข่าวอะค่ะพี่ต้อมที่บอกว่ามีการเอาเงินคืนอะไรอย่างเงี้ย